สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยจักรวาลหนังและซีรีส์ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงโมเอกะ โฮชิ หรือท่านหญิงฟูจิแห่งซีรีส์ Shōgun หนึ่งในนักแสดงญี่ปุ่นที่เป็นที่ชื่นชอบของชาวไทยในรอบปีสองปีที่ผ่านมา คงหนีไม่พ้นท่านหญิงฟูจิ หรือโมเอกะ โฮชิ แห่งซีรีส์ Shōgun ด้วยการแสดงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความลึกซึ้งทำให้เธอกลายเป็นที่รักของแฟนๆชาวไทยมากมาย โดยเฉพาะในบทบาทท่านหญิงฟูจิ ที่ทำให้ผู้ชมชาวไทยหลงใหลในความสามารถและความน่ารักของเธอ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของโมเอกะ โฮชิ จุดเริ่มต้นของโมเอกะ โฮชิ เธอเป็นนักแสดงและนักเต้นชาวญี่ปุ่น หลังจากที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขาวรรณคดีเยอรมันแล้ว สาวน้อยจากจังหวัดชิบะ ที่เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการรับคัดเลือกเป็น Miss ไอ ดี สองพันสิบหก ก่อนจะมีผลงานการแสดงครั้งแรกในเรื่อง Million Yen Woman ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่สามารถรับชมได้ใน Netflix นะครับ ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์ ด้วยบทบาทที่แสดงเป็นสาวขายบริการที่มีความรักและเป็น comfort zone ที่ดีให้กับพระเอกของเรื่อง ทำให้ผู้ชมรู้สึกอบอุ่นไปด้วยเวลาที่มีฉากของเธอออกมาพร้อมกับพระเอกนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง โมเอกะ โฮชิ ได้ใช้เวลากว่า แปด เดือนในการถ่ายทำซีรีส์ Shōgun ที่ประเทศแคนาดา ซึ่งเธอเผยว่านี่เป็นซีรีส์ฟอร์มใหญ่ครั้งแรกของเธอ รวมทั้งการได้ร่วมงานกับนักแสดงชื่อดังมากมาย เช่นคุณฮิโรยุกิ ซานาดะ ก็ช่วยเปิดมุมมองการทำงานของเธอได้เป็นอย่างดี ในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ซีรีส์ได้ออนแอร์ เธอได้รับบทเป็นท่านหญิงฟูจิในซีรีส์ Shōgun ซึ่งเป็นการดัดแปลงจากนวนิยายชื่อเดียวกันของเจมส์ คาร์เวล ซีรีส์นี้ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ทาง เอฟ เอ็กซ์ และ Hulu ในสหรัฐอเมริกา ส่วนในไทยสามารถรับชมได้ผ่าน Disney Plus Hotstar บทบาทของโมเอกะ โฮชิ ที่เป็นท่านหญิงฟูจิในซีรีส์ Shōgun ได้รับการยกย่องอย่างมากและทำให้โมเอกะ โฮชิ เป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงการบันเทิงระดับสากล ทั้งนี้บทบาทดังกล่าวยังทำให้เธอมีชื่อเสียงอย่างมากในประเทศไทย และสามารถตกแฟนคลับชาวชายไทยชายไทยได้มากมาย ด้วยหน้าตาที่น่ารักจิ้มลิ้มของเธอ ในปี สองพันยี่สิบสอง ในขณะที่ถ่ายทำซีรีส์ Shōgun โดยใช้เวลานานกว่า แปด เดือนในการถ่ายทำที่ประเทศแคนาดา ซึ่งเธอเผยว่านี่เป็นซีรีส์ฟอร์มใหญ่ครั้งแรก รวมถึงการได้ร่วมงานกับนักแสดงชื่อดังมากมาย ช่วยเปิดมุมมองในการทำงานของเธอได้เป็นอย่างดี โดยเราจะนำหนึ่งในเรื่องราวที่เธอบันทึกไดอารี่ในขณะที่ถ่ายทำซีรีส์ Shōgun ที่ประเทศแคนาดามาเล่าให้ฟังกันนะครับ บันทึกของโมเอกะ โฮชิ จากแวนคูเวอร์ Colorful Days การเรียนภาษาอังกฤษที่ค่อยๆพัฒนาขึ้น โมเอกะ โฮชิ นักแสดงสาวที่พักอาศัยอยู่ในแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา เพื่อทำการถ่ายทำซีรีส์ Shōgun ในบันทึกนี้เธอจะเล่าถึงสิ่งต่างๆ ที่เธอได้สัมผัสชีวิตในต่างแดน และครั้งนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ ที่เธอทำต่อเนื่องอย่างใจเย็นและเริ่มเห็นผลลัพธ์ของการเรียนภาษาอังกฤษ โมเอกะ โฮชิได้บันทึกไว้ว่า สวัสดีทุกๆคน สบายดีกันไหม ที่แวนคูเวอร์ตอนนี้ดอกซากุระกำลังบาน ตอนแรกเธอไม่รู้เลยว่าที่นี่มีซากุระด้วย แต่ว่ามันทำให้เธอประทับใจมาก หลังจากวันที่ถ่ายทำ เธอก็ได้ไปเยี่ยมชมดอกซากุระในยามค่ำคืน วัฒนธรรม How are you ที่เธอเริ่มคุ้นเคยมากขึ้น การที่คนที่นี่ถาม How are you นั้นเป็นเรื่องธรรมดามากจริงๆ เธอคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้ยินมันบ่อยขนาดนี้ บางครั้งเธอก็ได้ยินคำถามนี้หลายต่อหลายครั้งต่อวัน ทั้ง How is going หรือ What's going on ก็ถูกใช้บ่อยมาก สำหรับการตอบคำถามนี้ เธอได้สังเกตว่าคนที่นี่ไม่ค่อยตอบว่า I'm fine thank you and you สักเท่าไหร่ เธอก็เลยคิดว่าในโรงเรียนเราสอนอะไรมาเนี่ย ไม่เห็นจะเหมือนกับของจริงเลย นอกจากนี้ยังมีเรื่องของคำทักทายที่สร้างความรู้สึกดีๆให้กับเธอ เมื่อไม่นานมานี้มีคนถามเธอว่า What have you been up to? ตอนที่เธอเจอกับช่างแต่งหน้าที่ไม่ได้เจอมานาน เธอเลยเดาว่าอาจจะแปลว่าคุณทำอะไรมาบ้างหรือเปล่านะ แต่ก็ยังรู้สึกงงอยู่สักพัก เธอไม่คิดว่าเธอเคยได้เรียนวลีนี้มาจากโรงเรียนเลยแฮะ อีกอย่างหนึ่งคือคำว่า have a good day have a good night หรือ have a good one คนที่นี่มักพูดคำนี้ตอนที่มีการจากลา แม้แต่กระทั่งคนที่ไม่รู้จักกัน เช่นคนที่เจอกันในลิฟต์ ก็มักจะพูดคุยกันตอนที่ลงลิฟต์ มันอาจจะเป็นแค่คำทักทายที่ติดปาก แต่เธอคิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยกันอย่างที่น่ารักดี และคำว่า happy เช่นกัน อย่างเช่น Happy Friday เธอเคยคิดว่ามันเหมือนกับคำว่า สุขสันต์ในวันศุกร์นะ หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วพวกเขาพูดแบบนี้กันทุกวัน Happy Monday Happy Wednesday และอื่นๆ มันเลยทำให้เธอรู้สึกว่า นี่คือวัฒนธรรมที่อยากให้ทุกวันเป็นวันที่ดีหรือเปล่านะ หลังจากที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆ เธอเริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ได้เริ่มฟังภาษาอังกฤษทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกับตอนช่วงแรกๆอีกต่อไป มันช่วยให้เธอสามารถเข้าร่วมบทสนทนาได้ ซึ่งทำให้เธอมีความสุขมากยิ่งขึ้น และก็ยังเพิ่มแรงจูงใจในการเรียนภาษาอังกฤษต่อไป นอกจากฟังแล้ว เธอยังพยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษด้วย เธอมักจะพูดคุยกับช่างแต่งหน้าและคนขับรถในเรื่องเบาๆ เช่น ครอบครัว ความรัก หรือกระทั่งเรื่องของงานอดิเรก พวกเขาใจดีและพยายามช่วยอธิบายให้เธอเข้าใจ ส่วนหัวข้อที่ดีสำหรับการพูดคุยคือเรื่องเนื้อเพลง ฉันมักจะถามพวกเขาเกี่ยวกับความหมายของเพลงสากลยอดนิยมใน Spotify และพวกเขาก็ช่วยอธิบายคำที่เธอไม่เข้าใจ เหมือนเป็นครูที่ดีเลย นอกจากนี้เธอมักจะพูดคุยกับทอมมี่ บาสโต นักแสดงร่วมในซีรีส์ Shōgun ซึ่งกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นเช่นกัน เรามักจัดกิจกรรม Language Exchange โดยพูดภาษาอังกฤษ ยี่สิบ นาที และพูดภาษาญี่ปุ่น ยี่สิบ นาที ในการช่วยกันฝึกภาษา มันเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าต่อจิตใจของเธอมาก นอกจากนี้แล้ว แหล่งการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอื่นๆของเธอ อย่างเช่น YouTube ต่างๆ รวมไปถึงการฟัง TED Talk ก็มีประโยชน์สำหรับเธอ นอกจากนี้เธอยังใช้เวลาฝึกพูดตามหนังสือ หรือว่าบทพูดในซีรีส์ แม้ว่าบางครั้งจะยาก แต่เธอก็จะพยายามต่อไป การเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่เธอก็อยากเรียนต่อไป เพราะว่ามันช่วยให้ชีวิตของเธอดีขึ้นในอนาคต ทั้งหมดนี้เป็นบันทึกของโมเอกะ โฮชิ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนภาษาตอนที่ไปถ่ายทำซีรีส์ Shōgun ที่แคนาดา ปัจจุบันหลังจากที่เห็นเธอได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับงานอีเวนต์ต่างๆของซีรีส์ Shōgun ก็พบว่าเธอค่อนข้างพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้โมเอกะ โฮชิสำหรับเรียนภาษาอังกฤษต่อไปนะครับ จบไปแล้วสำหรับบันทึกของโมเอกะ โฮชิ หรือท่านหญิงฟูจิแห่งซีรีส์ Shōgun สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลงานและประวัติของเธอสามารถติดตามได้ที่บัญชี Instagram ของเธอ แอท โมเอกะปะ แปดสองสาม แล้วไปติดตามท่านหญิงฟูจิของพวกเราในซีรีส์ Shōgun ภาคสองกัน ไม่แน่ใจว่าจะฉายเมื่อไหร่ แต่เห็นข่าวว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่และอาจจะมีข่าวคราวเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ฝากฝากติดตามผลงานของโมเอกะ โฮชิ หรือที่เราเรียกว่าท่านหญิงฟูจิไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ